สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดี สวัสดีวันฮาโลวีนนะคะ เห็นใกล้สอบแล้วเมย์เลยเอาข้อมูลดีๆมาฝากกันนะคะว่าข้อการสอบกพเนี่ยแต่ละวิชาประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ มาอันแรกกฎหมายจ้ะ มากฎหมายจ้ะ กฎหมายตัวนี้มีอะไรบ้าง ตามที่เห็นหน้าจอเลยนะ ต้องผ่านถึงมีทั้งหมด สามสิบ ข้อเลยนะ สามสิบ ข้อเนี่ยต้องผ่าน สิบห้า ข้อเลยนะ นะคะ นั่นคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงจะผ่านนะ อ่ะ มาวิชาต่อไป มาวิชาเลขจ้ะ ความสามารถทั่วไป อันนี้รวมคือเลขกับไทยใช่ป่ะ ตาม ตามรายละเอียดนี้เลยนะ ซึ่งจะต้องผ่านมีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อใช่ป่ะ ห้าสิบ ข้อก็ต้องผ่านเท่าไหร่ ผ่าน สามสิบ ข้อเลยนะ สองวิชา คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่ใช่ธรรมดานะ แต่เมแนะนะสำหรับในส่วนนี้เนี่ย เมส่วนตัวเมเนี่ย เมจะทำเลขเป็นวิชาสุดท้าย แล้วก็ไทยเป็นวิชารองสุดท้าย เพราะว่าเลขมันต้องใช้เวลาคิดนิดนึงนะคะ แล้วแต่ต้องเผื่อเวลา สามสิบ นาทีตอนท้ายไว้สำหรับตรวจสอบด้วยเนาะนะคะ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ อ่ะ มาดูต่อไป อีกวิชาหนึ่งหมวดหนึ่งภาษาอังกฤษ มีอยู่กี่ข้อ ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบห้า ข้อ อันนี้ดีหน่อย ผ่านต้องผ่านแค่ แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบสาม ข้อนะ แค่ สิบสาม ข้อเท่านั้นนะคะ ถ้าทั้งสามหมวดเนี้ยผ่านได้ตามเกณฑ์ที่ให้อยู่ตรงหน้าจอ ก็คือผ่านกพนะ นี่คือรายละเอียดนะ ที่เพื่อนๆต้องรู้ว่าไป manage การ การทำข้อสอบกันด้วยนะ ว่าจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง แต่ส่วนตัวเมย์เมย์ทำกฎหมายก่อน เมย์ทำกฎหมายก่อนนะคะ เพราะเป็นวิชาที่ไม่ค่อยดิ้นอะไรเท่าไหร่นะคะ ในส่วนนี้เมย์ให้อยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะ ไม่เกินนะคะ เป็นวิชาแรกที่เมย์ทำ ส่วนวิชาต่อไปก็จะเป็นภาษาอังกฤษที่เมย์จะทำเป็นวิชาที่สองนะคะ อันนี้เมย์ให้ สามสิบ นาทีเหมือนกัน ส่วนวิชาที่สามคือภาษาไทย อันนี้อ่าให้เยอะหน่อย สี่สิบ นาที นะคะ และเลขเมย์จะตบท้ายให้เป็นวิชาสุดท้ายที่จะทำ แต่ทุกอย่างต้องหัก สามสิบ นาทีตอนท้ายไปก่อนนะ คำนวณเวลาดีๆ ถ้าสามมันทำสามชั่วโมงร้อยแปดสิบนาที หักไป สามสิบ นาทีคือเหลือ เวลาทำข้อสอบ ร้อยห้าสิบ นาที นั่นก็คือเท่าไหร่ สองชั่วโมงครึ่งใช่ปะอ่า manage ดีๆนะ ตามเวลาที่เมย์บอกในแต่ละวิชานะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเมย์จะทำเลขอะตบท้าย เพราะว่ามันต้องใช้สติสติสมาธิในการคิดพอสมควร เพราะฉะนั้นเราต้องโยนก้อนหินที่มันหนักๆอะวิชาอื่นออกให้หมดก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่มา guideline สั้นๆนะ ว่าแล้วก็เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูว่าเพื่อนๆพร้อมหรือยังนะคะสำหรับการสอบวันที่ ยี่สิบ นี้นะยังไงก็สู้ๆนะ มีอะไรทัก inbox มาสอบถามกันได้ หรือสนใจคู่มือยังไงก็ทัก inbox มาได้นะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า